สวัสดีค่ะอาจารย์บีพันธิตานะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ สินค้าที่อาจารย์บีใช้จริงนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่อาจารย์บีใช้จริง วันนี้มี1ตัวนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ติดกระเป๋าตลอดเวลานะคะ อาจจะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ เล็กจิ๋วนิดเดียวนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Victorinox นะคะ Victorinox นะคะ ความยาวของ Victorinox นะคะ แค่นี้นะคะ ประมาณสัก6เซนนะคะ ประมาณ6เซน ความหนาของเขาอยู่ประมาณสัก9มิลนะคะ 8-9 มิลนะคะ มาดู เป็นไอเทมจิ๋วๆที่แจ๋วมากๆเลยนะคะ อาจารย์จะพกติดกระเป๋า พกสำหรับผู้หญิงตลอดเวลา คือจะบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับถ้ามองว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีนะ แต่จริงๆแล้วเมื่อเราเกิดวิกฤต หรือเกิดอะไรที่ต้องใช้ของอรรถประโยชน์จริงๆเนี่ย Victorinox จิ๋วของอาจารย์เนี่ยใช้ได้ดีมากๆเลย และจะนึกถึง Victory น้อยอันเนี้ยทุกครั้งเลยนะคะ มาดู Victorinox อันนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ไอเทม มีทั้งหมด7ไอเทมนะคะด้วยกัน อันแรกเลย อย่างแรกเลย Victorinox ต้องมีมีดค่ะ ใบมีดจิ๋วนะคะ ใบมีดนี้นะคะ สามารถตัดเฉือนได้แต่งานเบาๆนะคะ แต่อะไรก็ตามที่มันเหนียวแล้วเราตัดไม่ได้ การมีมีด ก็จะทำให้เราง่ายขึ้นนะคะ หรือการตัดซอง การกรีด ซองจดหมายอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เหนียวๆ หรือการกรีดอะไรบางอย่างที่ต้องใช้ความคมของใบมีด เราก็จะสามารถใช้ใบนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ใช้จริงนะเนี่ย ใช้จริงนะ อันแรกคือใบมีดนะคะ อันที่สองเลย ก็คือตะไบค่ะ ตะไบเล็บนะคะ ตะไบ และดูหัวค่ะ Victorinox รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ คลาสสิกนะ คลาสสิก ดังนั้นคลาสสิกหัวจะค่อนข้างแหลม คุณสมบัติที่2คือตะไบใช่ไหมคะ คุณสมบัติที่3ก็คือ ไอ้ตรงหัวแหลมๆเนี่ยค่ะ สามารถเอาไว้เขี่ย อย่างเช่นขี้เล็บอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อรรถประโยชน์นะคะ ทั้งชายและหญิง3ควรมีนะ อันที่4คือกรรไกรนะคะ กรรไกร เห็นไหมคะ อันแค่นี้แหละค่ะ แต่ซ่อนไอเทมและคุณสมบัติอเนกประสงค์ไว้เยอะแยะมากมาย กรรไกรก็ถือว่าใช้ดีมากเลย อย่างเช่น ใครสามารถเอามาตัดได้ ตัดอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือตัดฉีกซองอะไรบางอย่างที่มันเหนียวแล้วเราทำไม่ได้นะ ก็ถือว่าดีมาก แต่ให้ระวังตรงนี้นิดนึง ตรงด้านข้างในนะคะ สปริงเนี่ย ให้ระวังว่ามันจะเสียหรือมันจะหลุดถ้าเราใช้แบบไม่ระมัดระวังนะ สปริงข้างในเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ โอเค กรรไกรผ่านมาแล้วนะ ไอเทมที่4แล้วใช่ไหม ต่อไป ไอเทมที่ 5 เห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นตรงนี้นะ จะมีสีเทา เราสามารถดึงออกมาได้เลย ปึ๊บ กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นแหนบค่ะ แหนบ แหนบ แหนบตัวนี้อาจารย์ใช้บ่อยมาก เพื่ออะไรรู้ไหมคะ มาดึงเสี้ยนค่ะ เวลาเสี้ยนตำนะคะ หรือมีเหตุอะไรที่ต้องดึงอะไรเล็กๆจิ๋วๆ อาจารย์จะใช้แหนบตัวนี้นะคะ ในการดึง เห็นไหมคะ อเนกประสงค์มากเลย พอเราใช้เสร็จล้างให้เสร็จแล้วก็เก็บใส่ที่เดิมนะคะ ดูนะ นี่ค่ะ ปึ๊บลงไป ต่อไปค่ะ ไอเทมที่ 6 นั่นก็คือเห็นสีครีมๆนะคะ ไม้จิ้มฟันค่ะ คือฉุกเฉินค่ะ ก็เลยตรงหัวเขาจะค่อนข้างแบน ฉุกเฉินค่ะ เวลาที่เรามีอะไรติดฟันนะคะ แล้วเอาไม่ออกจริงๆ หาไม้จิ้มฟันที่อื่นไม่ได้ เรามี Victorinox น้อยของเรา เราก็เอามาจิ้มฟันได้เลยนะคะ พอจิ้มเสร็จเอาไปล้างด้วยนะคะ แล้วก็เรากลับมาเก็บใส่ที่เดิม อุปกรณ์เล็กๆแบบนี้เมื่อเราใช้เสร็จเราจะต้องรีบเก็บทันที ไม่งั้นมันจะหายได้เลยนะ อันนี้ใช้มานานแล้ว ลำดับที่ 7 ก็คือ นี่ค่ะ ห่วงห้อยนะคะ ห่วงห้อย ก็เอาไว้สำหรับห้อยกับกุญแจอะไรเงี้ยได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ ตัวเล็กจิ๋วแค่นิดเดียว แต่คุณสมบัติมากมีนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตาของ Victorinox นะคะ ข้างในเนี่ยเป็นตาโล่นะคะ เป็นโลหะนะคะ โลหะฝังอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นรูปไม้กางเขนนะคะ เมื่อก่อนนะทำมาให้กับทหารสวิสนะคะ สวิสใช้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยใช้กันทั่วโลกนะคะ เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่สวยอะค่ะ ประกับเป็นพลาสติกนะคะ ประกับนะคะ ประกับสีแดงเป็นพลาสติกนะคะ สวยค่ะ เหมาะกับผู้หญิงทุกคน เหมือนทำไดเลยเนาะ เหมาะกับผู้หญิงทุกคน หรือผู้ชายทุกคน คือเมื่อก่อนเขาจะให้กับเหล่าทหารสวิสนะคะ ใช้เป็น utility คือเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมอเนกประสงค์ ใช้ในยามที่มีเรื่องที่ต้องใช้ในยามจำเป็น เป็นอเนกประสงค์จริงๆค่ะนะคะ ก็สามารถใช้ได้ดีเลย อันเนี้ยใช้จริงๆ พกใส่กระเป๋าซิปเอาไว้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะรักษาเพิ่มก็ซื้อปลอกใส่ให้เขาได้นะคะ ปลอกก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ ปลอกก็จะอันอย่างนี้ค่ะ อันจิ๋วๆ เราก็ใส่ปลอกให้เขาได้เลยนะคะ ถามว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยซื้อมานานแล้วนะคะ ซื้อมานานแล้วก็อยู่ที่ราคาหลักร้อยอย่างเช่น 5 6 7 8 900 ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่รุ่น แต่เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อง่ายค่ะ ไม่ยากนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ อันนี้เราก็จะเป็นการถนอมผิวของเขาด้วยนะคะ เราใช้เราก็ต้องรักษาเขานะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะสำหรับ Victorinox นะคะ รุ่นจิ๋วนะคะ ตัวน้อย อาจารย์ตั้งชื่อเขาว่าวิกน้อยนะคะ เพราะอาจารย์มีวิกตัวใหญ่ด้วยนะ วันนี้จะมารีวิวตัวที่ใช้ประจำใช้จริงๆ ติดกระเป๋าตลอดเวลานั่นก็คือตัวนี้ เกิดปัญหาทีไรตัวนี้มาก่อนเสมอนะคะ โอเคค่ะ เป็นงานอรรถประโยชน์ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ Victorinox น้อย ใช้ได้จริงๆ ใครมีแฟนนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ควรซื้อให้แฟนมากเลยนะคะ วันแรกๆแฟนอาจจะรู้สึกเอ๊ะทำไมต้องซื้อให้แต่พอวันที่เขามีปัญหาเขาจะนึกถึง Victorinox น้อยค่ะอาจารย์เป็นมาแล้วนะคะโอเคค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันใครอยากให้อาจารย์มารีวิวอะไรให้ฟังอีกยังไงก็ติดต่อหรือบอกกันเข้ามาได้นะคะที่ช่องความคิดเห็นถ้าอาจารย์มีก็ยินดีที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ